วางใส่เฉยมันไม่ได้แกะยาก
ขึ้นแล้ว
เอาละเว้ย เร็วๆเอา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 แฉลงนี่ไหม
แสลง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 
เอาช่วยเร็วช่วยกันเร็ว
ให้มันสวมใส่ไว้สวมใส่ไว้
โอ๊กเหยียบไม้ฝั่งนี้ไว้หน่อยเออ
หากันเนาะ
แล้วใครจะมารับฝั่งนี้ใครจะจับแมวอ่ะ
เดี๋ยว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 โทษโทษเอาพี่พี่เอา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 
ข้างข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นใหญ่ก็ข้างนู้นไปงัดขึ้นไปนู่น
พี่มาถือนี่ก่อนก็ได้ครับ
เอาข้างข้างข้างตัวแมวเอาข้างตัวแมว
อ่ะตัวโอ๊คคนละฝั่งโอ๊คคนละฝั่งจับหงายขึ้นเลย เข้าเข้า
ไปยังไงดิ
เข้าเข้าไปเลยพี่จับหงายขึ้นไปเลย
เอาฮึบ
โอ้ยแมวโอ้ยหงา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 ย
ตาเลย
โอ้โอ้โอ้ไปถอยโอ้ดิ
ฝั่งนี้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 
จับตัวไว้
โอ้
ตายแล้ว ตอนนี้ปัญหาคือว่า มุดไม่ได้อะ
เอาเอาเก้าอี้มาลองให้มันดิ เก้าอี้อ่ะเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้ยังไง
เอามาลองตูดมันอ่ะ
เข้าตา
มันจะได้ไม่เมื่อยไงไม้เอาไม้พาดให้มันยืนไง
ตอนนี้คือหัวหัวเขาฟุดออกมาไม่ได้เลยมันแน่นมาก
ใช่
เอายังไงต่อ
อุ้ยสัตว์หาอะไรมาค้ำท่อไว้ก่อนดิฝาท่ออะ เอาอะไรมาค้ำฝาท่อไว้ก่อนดิ
คือมันแน่นมาก
ป้าโยมไปเอาสบู่อะลองดูเผื่อสบู่มันจะถูออก เผื่อมันลื่นๆน่ะชมพูแมวอยู่ไหนวะ
มันขึ้นมายังไงวะอ๋อเหมือนกระโดดขึ้นมา มันมันกระโดดขึ้นมามันมันอยู่ข้างล่าง
ไหนเอาหัวโผล่
ชมพูอยู่ในห้องน้ำอ่ะป้ายูนชมพูแมวอ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำอาบน้ำ
ถ้าดันหัวไปมันมันก็ออกไม่ได้พี่ถ้าดันหัวลงไป
ยิ่งดันขึ้นก็ยิ่งไม่ได้ยาย ติดตัว ทุบแม่งส่งผลก่อน
สะเทือนสมองแตก
แน่นตึ๊บเลย
หาตะปูมา
ยังหายใจอยู่นะยังไม่ตาย
มาจับกล้องเถอะกลัว
โอ้ไม่ต้องหาแล้ว
อุ้ยตอนตอนนี้ช็อตเด็ด
พอแล้ว
เนี่ยเอาไม้มาวางลองตูดให้เขาดิโอเขาจะได้ไม่เมื่อย
ออกแล้วแต่ไม่รู้จะเอาแมวออกไง
ติดไปหมดเลย แน่นตึ๊บเลย
ลองเอาสบู่อะน้ำมันไหม น้ำมันพืชถูไหม
ไม่ทนไม่ทน
ถ้าทุบมันต้องตาย
ตาย ออกมาไม่ไม่ได้ว่าจะรอดรอดหรือเปล่าเนี่ย หัวมันติด
โต๊ะเอาไม้พาดกลางให้เขาดีเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจะได้ไม่เมื่อย
ยังยังไม่ออกเลยนะ มันขึ้นมาอย่างว่าแน่นตึ๊บเลยอะ อืม เอาไปดันเลยนะ
เดี๋ยวขยับขยับ
โอ้ยโอ้ยสงสารมันมันเจ็บเด้ เดี๋ยวไปรอสบู่ก่อนให้มันลื่นๆ
ได้ยังครับผม
กำลังมา โอ้มันมัน มันเปียกมัมหมดเลย เออนั่น
เอาไงก่อนดี
หิวน้ำอ่ะ
ไม่ชมพูแมวชมพูคนเนี่ยแหละ
เออ อ๋อ
เออเผื่อมันจะลื่น
เออใช่
เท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 
อย่าให้โดนตามันนะเดี๋ยวมันแสบ
เออไม่เป็นไรหรอก ให้มันแสบเถอะดีกว่ามันตาย แล้วทำไงมันถึงจะไหลลงมาได้ล่ะต้องคว่ำท่อลงมาตรงนี้ป่ะ เอาแล้วแล้ว ฮึบฮึบ
ลื่นไหมลูกลื่น
มาออกมา นิดเดียว
ทนเจ็บหน่อยฮึบ
เดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ไปไปปัดกรามออก
โอ้ยไม่น่าทำแรง
หอม
กลัวมันสิตายอุตส่าห์งัดทับตาย
ตาย
มันตายมาติดท่อตายเพราะมือกูนี่แหละ
ทำโทรศัพท์เขาตกท่อทำไงเนี่ย
อย่าไปเครียดมัน
ถ้าไม่แชมพูก็น้ำมันนั่นแหละ น้ำมันพืชอ่ะมันลื่น
หมุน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 
นิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียว
โอ้ย
คอยืดละ
ห้อยนาน
ติดชึกเลยนะ
เอาละ
ยายหอมไม่ขายด้วยวันนี้เลยไม่มีใครได้ยินไง
โอ้ท่อตรงนี้มันตันไปโขเว้ยแต่ก่อนมันลึกกว่านี้เยอะนะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นคอนทัวร์มันลึกลงไปเนี่ยดินมากองตันเลยนะเนี่ย
แสดงว่ามันมันเอาตอนนี้กดมา
โอ้ย ไม่อยากจะดูเลย
เดี๋ยว
นิดเดียว
มีใครมาถือโทรศัพท์แทนดิ กลัว ออกนะ
เอ้ย นิดเดียวนิดเดียว
มันหายใจได้ไหมหนู
แต่มันไม่ร้องแล้วนะ
เหลือเยอะไหม
ตายแล้วมั้ง
ฮะ
มันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่
ไม่ออกหรอก
นิดเดียวครับนิดเดียว
ไม่ออกเว้ย
เรือบินอะไรครับ
ลงกันยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
วีละวัน
ดูความเป็นไปได้
แมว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 
เอาหัวมันดันขึ้นมา
วีละวัน
หน่อยได้ไหม ตัวมันใหญ่อะ
ไม่ใหญ่
เอา
ตัวไปมุดขึ้นลงไป
เอาเนี่ยพาดให้เขาดิเขาจะได้ไม่เมื่อย
เกลไซส์ร้อยแปดสิบ หิวน้ำอ่ะ
อ่ากินน้ำ เดี๋ยวดูแชมพูหยอดเข้าไปก็ได้มันจะได้ถึงถึงหน่อย
อี
ติดตรงช่วง
ช่วงกามมันใช่ไหมช่วงเนี้ย
ช่วงหัวช่วงหัว
กะโหลก ข้าง
ดูใกล้ง่ายเดี๋ยวโดนตี
จานทุกวันเลยครับ ขยับหมุนได้ไหม
มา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 
ขยับมาไหม
คนคนถือกล้องจะเป็นลมแล้ว
ขยับมาไหม
ใกล้ละใกล้ละนี่นะ
นะ
มันติดไอ้นี่ไงผงที่ผงเลยพวกนี้
เออเออเอาน้ำล้างล้าง
เขย่าเขย่า
มันไม่สำลักหรอก
จับปูนี่เขาอยู่กับปู
เต็มที่กับน้ำเข้าหูมันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
ใกล้ละใกล้ละ ติดหูมันเนี่ย
เออเออเอาเอาเอาดึงหูมันมาลุดลุด
โอ้ย
ออกแล้วครับ
สั่นเลยครับ ไหน ไหนว่าคุณ
หาเรื่องมึง
เอาท่อลงก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีให้อยู่มีอยู่
ตายไหม
ไม่ตายนะครับออกมาดิ้นได้เหมือนเดิม
โอ๊กโอ๊กหนักนะโอ๊กโอ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่ลูกหมาตกน้ำที่ลูกแมวตกน้ำ
หนักนะโอ๊ก
ตกท่อ
เอาละ เอาไป
เฮ้ยไม่ตายง่ายแล้วล่ะ
รอดออกมาดีครับ
เดี๋ยวโอ๊กเดี๋ยวหลายคนนะ หลายคนรับช่วยกันรับหน่อยหนักหนัก
วางพึ่งไปเลยเดี๋ยวค่อยวางพึ่งไปเลยเดี๋ยวพวกเขียววางพึ่งไปเลยเดี๋ยวพวกเขียวเออวางไปเลยเดี๋ยวพวกค่อยๆพวกเขียว
ยังเดินได้เป็นปกติ โอ๊ยสั่นเลยแล้ว โอ๊ย
ปิดปิดปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย
ปิดไม่เป็น
ตัวตัวลูกแดงเลยครับตัวตัวลูกกล้อง